ค่ะครู
มากนะไม่ได้แบบสอบอะไรจริงจัง มาดูเนาะนะคะ
ตื่นเต้นทุกครั้ง
เอาแกมมาที่เคยเรียนมาแล้วนะคะเป็นเนื้อหาที่เคยเรียนมาทั้งเล่มเนาะมาเลือก10คำถามมา
ค่ะ
คุยกันเฉยๆเนาะนะคะ
ค่ะ
제가 10개의 질문을 준비했어요. 아, 질문을 듣고 대답해 주시면 돼요. 1번. 오늘은 몇 월 며칠이에요?
오는요
지금 진짜 날짜를 말씀해 주시면 돼요.
오는 토요일에 오는 18일
다시 질문 다시 들어보 세요.
3
ใหม่นะ
다시 질문 다시 들어보세요. 1번. 오늘은 몇 월 며칠이에요?
오는 3월 18일이에요.
8일이에요.
ต้องตอบว่า3월 18일เนาะโอเคนะคะ
2번. 보통 몇 시부터 몇 시까지 잠을 자요?
오는
보
ชาใช่ไหม
보 통,
통ไม่ใช่ 오늘 보통
보 통, 보 통.
อ๋อนอนปกตินอนกี่โมงใช่ไหมคะ ปกตินอนยอน
몇 시부 터 몇 시까지
ทำ
몇 시부터 몇 시까지 몇 시
ยอนชีพุทเทอ
10시가 어떤 10시예요?
밤 연시 부 터
몇 시 10시부터
밤 연시부터 아침 7시 일어나세요.
시
일어나요.
ไม่
까지
กาจิกิริยาเขาถามว่า
อ่ะ
몇 시부터 몇 시까지 자요
นอนกี่ชั่วโมงใช่ไหมคะ
ไม่ได้นอนกี่ชั่วโมงถามว่านอนตั้งแต่กี่โมง
ว่านอน ตั้งแต่
กี่โมง몇 시
นอนตั้งแต่4 ทุ่มถึง7 โมงเช้า 밤 연시부터
아침อะไร
아침 7시까지 자요.
까지 자요.
ถ้าเราจะบอกเราตื่นกี่โมงข้างหน้ามันจะต้องไม่มีคำว่าตั้งแต่สิมันได้ไหมตื่นตั้งแต่10 โมงถึง 7 โมงเอาไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
หรือแต่4 ทุ่มถึง7 โมงหลังจากนั้นคือนอนเหรอหรือยังไงหรือเข้าใจเนาะถ้าเราบอกเราตื่น7
ค่ะค่ะ
โมงก็ต้องเป็นอาชิมอิลโกชิเออีรอนายโย
에 일어 나 요.
แล้วเราจะมาอีรอนาเซลไม่ได้เพราะอะไรอันนี้รูปนกพิมพ์มา
ค่ะ
เรา
อันนี้คนอื่นใช่ไหมคะ
ไม่ได้ ค่ะโอเคเนาะข้อที่สามนะ
3번. 가보고 싶은 관광지가 있어요? 있으면 어디예요?
อ๋ออีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
가보고 싶은 관광지가 있어요? 있으면 어디예요?
คาโพโค
싶은 관광지가 있어요?
อันนี้ไม่ได้ค่ะ
관광지 관광แปลว่าอะไรคะคุ้นไหม관광 관광คือ
ไม่ได้
ยอแฮง
อ๋อไปเที่ยวเหรอคะต้องการไปเที่ยวที่ไหนใช่ไหมคะอยากไปเที่ยวที่ไหน
จีแปลว่าสถานที่ถูกไหมเพราะฉะนั้น관광지ความหมายเหมือนยอแฮงจีแปลว่าสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากไปเพราะฉะนั้นเรารู้ต้องใช้แกมมาโกชิตานะคะ
อ๋อ อันนี้ยากเลยค่ะ คอน <laughs> คำศัพท์ก็ยากอยู่ค่ะครูจำไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ค่ะครู
ให้แล้วนะว่า
อัน นี้คำถามไม่ได้แต่คำตอบถ้าอยากไปที่ไหนก็คือพาตาคาโกชิพอโย
ต้องเป็นรูปประโยคให้มันสมบูรณ์ต้องมี
พาตาเอพาตาเอ
ประธาน
คาโกชิพอโย
พาดาเอโอเคเนาะพาดาเอ
에
가고 싶어 요 นะคะ
가 고 싶어 요. 가보고 싶어요.
หรือเราบอกว่า가보고 싶어요คือสอบเขาเอา
อ๋อ
แกมมาอาโอพูดามาผสมเนาะอันนี้แปลว่าลองนะคะอยากลองไปที่ไหนถามว่าไม่ต้องใส่ลองได้ไหมได้ตอบ
ค่ะ
친 구
แค่ 가고 싶어요หรือ가보고 싶어요อยากไปที่ไหนหรืออยากลองไปที่ไหนความหมายก็เหมือนกันแหละแต่ถ้าอยากลองควรจะเป็นสถานที่ที่ยังไม่เคยไปเนาะเพราะมันลองถูกไหมถ้าเราชอบทะเลเราไปเป็นประจำอยู่แล้วอุ๊ยวันนี้อยากไปทะเลก็ไม่ควรใส่คำว่าอาอโพดาเข้ามา
ค่ะ ทะเลใช่ไหม
ไม่ต้องใส่ลองเข้ามาอ่ะก็อยู่ที่ว่าสถานที่นั้นเราเคยไปหรือยังอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าไปที่ไหนอย่าลืมตัวบ่งชี้เวลาแต่งประโยคเนาะบ่งชี้ประธาน
คะ แต่เป็นคำถามว่าอยากลองไปที่ไหนใช่ไหมคะอยากลองไปเที่ยวที่ไหน
มีสถานที่ที่อยากลองไปเที่ยวไหม가보고 싶은 관광지가 있어요มีไหมอีกาอิตาจำได้ไหมอีกาอิตา นะคะมีสถานที่ที่อยากลองไปเที่ยว
มี
ผ่านรูปโยเนาะ있어요 있으면ถ้ามี어디예요คือที่ไหน นะคะก็ต้องตอบว่า
ค่ะ
จุดจุดเอ가고 싶어요นะคะอันนี้โอเคเนาะ
ค่ะ
ข้อที่สี่นะคะ
네. 4번. 쓰레기를 짜 씨의 집 앞에 버리는 사람이 있어요. 뭘 하고 말해야 해요?
อ๋อ 쓰레 여기 쓰레기 버리지 마세요.
이에 쓰레기를 버리지 마세요.
บอกแล้วเนาะเอาใหม่เนาะตั้งสติก่อนเนาะตัวบ่งชี้ใส่ให้ครบนะบ่งชี้ประธานกรรมกิริยาสถานที่อะไรให้เรียบร้อยเนาะยก
여기 에
นี้ โอเค
여 기에 쓰레기를 버 리지 마세요.
를
พอดีมันคือพอดีดาไม่ใช่พอเนาะพอดีดาตัดดาที่
지
버 리지 마세요.
พอดีจีมาเซลแต่นี่เป็นรูปสุภาพนะถ้ารูปธรรมดาคือเราไม่ได้ยกย่องนะก็เป็นพอดีจีมาโยหรือมาราโยก็ได้นะคะมาราโยจริงๆมันมาจากจีมัลดานะคะจีมัลดา โอเคเนาะเก่งมากเนาะถ้ามีคนมาทิ้งขยะหน้าบ้านเราก็ต้องบอกเขาอย่าทิ้งที่นี่ หรือเปลี่ยนเป็นหน้าบ้านของฉันก็ได้เช่ชิบาเพอะไรเงี้ยก็แล้วแต่จะไปเปลี่ยนเอานะคะอ่ะโอเคเนาะ
5번. 시아버지께서 어떤 음식을 자주 드세요? 좋아하세요?
เอ่อค감자탕 좋아해요ใช่ไหมคะตอบได้ไหม
เอาใหม่ประธาน ประธานคือใคร
ปะ
누
ประธานคือใคร
가 좋아 해요?
โอ้ขออีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
네,
ฟังดีๆนะประธานถามถึงใครนะ
네,
เพราะมันเป็นตัวกำหนดว่ากิริยาข้างหลังต้องใช้คำยกย่องหรือเปล่านะ
อ๋อชีอาบอจีใช่ไหมคะอ๋ออ๋อฟังอ๋อ감자탕 좋아하세요
คำจะเชียร์ตัวบ่งชี้อะไรหายหมดทุกอย่างเลยเชียร์โบจีอะไรคำจะทางอะไร
ชีอาบอจีเอเกสชีอาบอจี
เออเอไม่ได้เอไม่ได้เอแก่เชียร์โบจีได้สุดหนึ่ง
ไม่ใช่ ชีอาบอจีเกซอนึนชีอาบอจีเกซิ
มัน เอซ
ชีอาบอจีเกซอนึนคำจาทางคำจาทางขึ้นโชอาฮาเซโย
좋 아하 세 요.
อาฮาเซโอ โอเคเนาะนะคะอ่ะ
네, 6번. 우리 짜 씨는 좋아하는데 남편은 싫어하는 것이 있어요?
หมายถึงเออ
좋아하는데
네.
คุณจ๋าทำไม좋아하는데
ชอบ
จ๋าชอบ남 편 은 싫어하는 것이 있어요แต่สามีเป็นไงคะ
ชอบค่ะ ไม่ชอบ
มีไหมเพราะฉะนั้นรู้ต้องใช้แกมมาใบให้แล้วนะ
ไม่ชอบ เป็นอาหารใช่ไหมคะหรือว่าเป็น
상관없어요.
ได้ค่ะของอาหา
아무거나 물건
ทุกอย่างใช่ไหมคะ
รอะไรก็ได้ค่ะ
취미 같은 것도 되고.
แต่
อ๋อ
ต้องใช้แกมมาที่กำหนดให้นะ
มึนเดย์โอ้เพิ่งส่งการบ้านไปใช่ไหมคะ
네,
ถ้าไม่ได้จริงๆจีมันก็ยังดีก็ยังโอเคอยู่นะ
은이 은
อ๋อชอนินใช่ไหมคะชอนินก็ได้ใช่ไหมคะก่อน
ใช่ตัวเราเองใช่ไหมเล่า
ชอนิน
ไปแต่ชอนึ่ง
ชอนินชอนินแบวอเมเมอุน
แม่อุ่นแม่อุ่น
매 운
แม่อุ่น
เมอุน
อาหาร
อิมชิก
อืมอืม
음 식
เมอุนอิมชิก
ไม่ใช่อิมอืม
음식
อืมอืมเมอุนเมอุนอึมชิกขึ้นเฮ้ยอืม
을
อืมชิเกอร์
อึมชิกหมอกนึน
เอออืมชิเกอร์
หมอกอึมชิกขึ้น
ก็ได้กินก็ได้ชอบก็ได้
หมอกนึนเด
먹 는데
ของนันเด
นำเพียนนึน
เพียนึน
นำเพียนนึน 안 좋아요 ได้ไหมคะ
กิริยามันไม่
อัน
กันกับ
남편은 매운 음식은 안 좋아해요.
안 먹어 요
안 먹어 요.
안 먹어요 ค่ะ
안 먹어요 นะคะ จะเขียน매운 음식 ก็ได้ไม่เขียนก็ได้นะตรงนี้เนาะ
지금
ค่ะ
ค่ะถ้าเราบอกว่าฉันกินอาหารเผ็ดอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นความจริงอย่างหนึ่งเป็นรูปปัจจุบันเนาะฉันกินอาหารเผ็ดแต่สามีไม่กินหรือฉันชอบอาหารเผ็ดแต่สามีไม่ชอบอันนี้โอเค좋아하는데
ค่ะ
남편을อาจจะเป็น남편을เป็น싫어해요ก็ได้นะเป็น매운 음식เหมือนเดิมเนาะครูไม่เขียนนะเป็น 싫어해요ก็ได้หรือ
ค่ะ
안 좋 아 해요 ก็ได้ 좋아 하 지 않 아요 อันนี้แล้วแต่เลยนะคะก็ขอให้เป็นรูปปฏิเสธให้มันใช้คำตรงข้ามกันหน่อยก็จะดีกว่าเนาะนะคะ
안 좋 아 해 요. 좋 아 하 지 않 아 요.
ค่ะ
อันนี้เนาะถ้าไม่ใช้는데ใช้지만ก็ยังได้อยู่นะคะ저는 매운 음식을 좋아하지만นะคะเหมือนกันเลยข้างหลัง남편 을
남 편은
안 싫 어해요
안 좋아해요
좋아해요อะไรแบบนี้
อ๋อ ค่ะ
ค่ะได้นะอ่ะ
7번. 이번 주말에 무엇을 할 거예요? 뭐 오늘 밤이나 내일 일요일 둘 중에
อ๋อ이번 주말에
무엇을 할 거예요?
이번 주말에 시아버지 댁에 가요.
เอารูปอนาคต
무엇을 할 거예요?
어, 이번 주말에 시아버지 댁에 갈 거예요.
할 거 예 요.
갈 거 예 요 โอเคเนาะ
네, 8번. 집에 누구하고 누구하고 함께 살아요?
남편하고 같이 있어요.
같이 있어요 같이 살아요 โอเคยังได้อยู่นะคะ
남 편하고 같이 살아요.
아, 다른 분은 안 계세요? 아, 오케이.
เรียนสองคนก็ได้นะคะถ้ามีก็สามารถใช้คำ
สองคนค่ะ
นามเชื่อมได้เนาะสมมติ남편하 고แล้วแต่ใครอีกสักคนหนึ่งแล้วก็แล้วแต่ถ้ามันมีเนาะถ้าไม่มีก็มีแค่นี้
สาม
<laughs> โอเคนะข้อที่9นะคะ
9번. 뭐 백화점이나 대형마트에 갈 때 어떻게 가요? 무엇으로 가요?
อ๋อ아니요
เออเอาใหม่เอาใหม่ถามว่าอะไรเอา
ค่ะอ๋อใช่ไหม
มันไม่ใช่ yes no question ไม่ใช่คำถามที่จะตอบ네
อ๋อ
아니요เอาใหม่คำถามถามว่าอะไรนะ
네. 9번. 백화점이나 대형마트에 갈 때 어떻게 가요? 아니면 무엇으로 가요? 지금 교통수단을 물어보는 거거든요. 어떻게 가요?
ใบ้สอบเขาใบ้ให้ว่าถามเกี่ยวกับโคทงซูดัน
อ๋อไป
อ๋อได้ยินไหมออโตเคคาโย
어 떻게 가 요? 무엇으로 가요?
ชาโลค่ะอยู่
ชารุคาโยได้นะคะโอเคเนาะนะไปยังไงต้องตอบเป็นเรื่องของยานพาหนะเนาะจำได้ที่เราเคยเรียนกันแล้วคำนามอืโรแล้วก็สถาน
ค่ะ ชาโลค่ะอยู่ค่ะ
ถ้ามีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรเพราะเรารู้อยู่แล้วพูดถึงที่ไหนเนาะแล้วก็สถานที่เอคารานะคะชาโรเจียชอโลอะไรแล้วแต่บอสโรแพคาจเมคาโยเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สลับตำแหน่งกันได้นะ อย่าลืมนะ เอาเป็น 백화점에 버스로 가요 นี่ก็ได้นะ สลับกันได้นะคะ โอเคเนาะ ข้อสุดท้ายข้อที่10นะคะ
저는 여름보다 겨울을 더 좋아해요. 우리 쿤짜 짜 씨는요?
어, 저는กลัว 저는 여름보다, 저는 겨울보다 더 좋아요. 좋아해요.
อะไร โพดาอะไร
Comparison 필 요 해.
어, 보다, 저는 겨울보다 여름 더 좋아해요.
여름อะไร ตัวบ่งชี้กรรม
여름을
여름을
더 좋아해요.
더 좋아해 요.
ถูกต้องเนาะ อันนี้ละไม่ได้นะคะ เพราะอะไร นี่คือกรรมของประโยคนะ
เปรียบเทียบ
สิ่งที่ละได้นะคะ ทออย่างเงี้ยละได้ 겨울보다ข้างหน้าไม่พูดยังได้นะ เช่นมีคนถามว่า คุณชอบฤดูอันนี้กับอันนี้ชอบอะไรมากกว่ากัน เราบอกแค่ว่า 여름을 더 좋아해요 ยังได้อยู่นะ อ๋อ ฉันชอบฤดูร้อนมากกว่า ฉันชอบฤดูร้อนมากที่สุด 여름을 가장 좋아해요 ยังได้อยู่นะ แต่อยู่ดีๆ ฉันชอบมากกว่าฤดูหนาว อะไร ชอบอะไรมากกว่าฤดูหนาว มันไม่ได้เนาะนะคะ โพดามันแปลว่ากว่าเฉยๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเรามี겨울보다มันยังต้องมีกรรมของประโยคนะ เรายังไม่รู้เลยนะว่าคุณชอบอะไรมากกว่าฤดูหนาว โอเคเนาะนะคะประโยคนี้แปลว่าเราชอบฤดูร้อนมากกว่าฤดูหนาว
ค่ะ
ภาษาไทยก็เหมือนกันน่ะนะ อยู่ดีเราบอกว่าฉันชอบฤดูร้อนมากกว่าเงี้ย มากกว่าอะไร มากกว่าฤดูไหนยังไม่รู้เลยถูกไหม สรุปชอบฤดูอะไรมากที่สุดยังไม่รู้เลยถูกไหมนะคะ อย่าลืมเนาะ ต้องมีกรรมของประโยคด้วยนะคะ ถึงจะรู้ว่าเปรียบเทียบกับอะไร อันนี้เราเปรียบเทียบยอรึมกับ겨울แต่ว่าเราชอบยอรึมมากกว่านะ โอเคเนาะ เพราะ겨울보다กว่าฤดูหนาว อ่ะ อันนี้โอเคเนาะ
ค่ะ
จบแล้วนะคะ สอบขำๆ10ประโยคแค่นี้แหละนะคะ
ขอบคุณค่ะยากมากเหมือนเดิม
<laughs>
ฟังฟังยากมากค่ะครูคนเกาหลีพูดเร็วมากค่ะ
พูดเร็วนิดนึงเนาะนะคะ
ค่ะ
อ่ะก็เดี๋ยวก็คุ้นเคยเนาะนะคะ ก็สอบไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละเนาะ อันนี้ก็เป็นคือเล่มหนึ่งมันยังไม่ค่อยมีแกมมาอะไรมากเนาะ อาจจะมีบางตัวที่แบบมันเอามาผสมผสมกันก็เลยเอามาไว้รวมกันอยู่แล้ว บางข้อก็จะมีทั้งตัวบ่งชี้เวลาตัวบ่งชี้สถานที่อะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนาะนะคะ แต่ตอนสอนเขาแยกแยกกันตัวบ่งชี้ประธานหนึ่งบทบ่งชี้
แต่ถ้าสอบการน่าจะทำได้อยู่ค่ะเพราะว่ามัน
มันเห็น
ฟังนี่คือยากมากเลยค่ะการฟัง
<laughs> เนาะ อันนี้ฟังกับพูดน่าจะยากมากกว่าเนาะนะคะอ่ะเดี๋ยวก็ชินเนาะสอบไปเรื่อยๆอ่ะอันนี้โอเคนะคะ